เห็นถึงปัญหาตามข้างทางนะคะอย่างเช่นที่พี่อิ่มเนี่ยเคยได้หารือในสภาผู้แทนราษฎรไปนะคะเกี่ยวกับ การจอดรถที่ Airport Link นะคะหารือตั้งแต่ ตั้งแต่ ตอนที่เข้ารับเข้ารับตำแหน่งตอนปีหกสองเนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เราก็เคยตั้งใจจะทำตั้งแต่ปีห้าหกแล้วตอนที่เราเป็นรัฐบาลนะคะตอนปีห้าหกเนี่ย เราเป็นรัฐบาลแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นก็คือ ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนี้ มีมาลงพื้นที่แล้วก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงถนนนะคะปรับปรุงลานจอดรถปรับปรุงระบบจราจรบริเวณรอบรอบแอปรอบ Airport Link นะคะ แล้วก็ พี่อิ่มก็เลยหารือ ตั้งแต่ปีหกสองที่เข้ารับตำแหน่งใหม่เพื่อที่จะให้รัฐบาลใน ในที่มีความรับผิดชอบในขณะนั้นเนี่ยได้เอานโยบายแล้วก็สิ่งที่เราเคยศึกษาไว้มาทำนะคะ ร่มเกล้าเวลานี้รถติดสาหัสเลยค่ะ น้องปาริชาติใช่รถติดมากค่ะนี่พี่อิ่มเลี้ยวมาจากเส้นลาดกระบังเข้าร่มเกล้าก็ติดเลยนะคะติดตั้งแต่ ยังไม่เลี้ยวเลยค่ะคราวนี้คราวนี้ค่ะก็รอคอยด้วยความหวังมาตลอดนะคะเพราะว่า ตรงเนี้ย มันเป็นจุดจอดรถที่สามารถ สนับสนุนให้ประชาชนมาใช้ระบบขนส่งมวลชนได้นะคะให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแต่ สถานที่ลานจอดรถนะคะมันไม่เพียงพอแล้วก็หนำซ้ำเนี่ยขโมยขโจรเยอะมากหลายคันโดนทุบกระจกแตกโดนทุบกระจกแตกนะคะทุบกระจกรถแตกขโมยสิ่งของมีค่าในรถไปบางครั้งถึงขั้นรถหายนะคะก็ยังไม่มีใครเข้ามาดูแลเลยค่ะแล้วก็จนมาวันนี้นะคะหมดสิ้นของรัฐบาลจุดปีหกสองไปจนมาถึง การ อยู่ระหว่างการฟอร์มรัฐบาลในปัจจุบันพิมก็คงต้องตามเรื่องนี้ต่อนะคะคงต้องตามเรื่องนี้ต่อเพราะว่าถ้าหากว่ารัฐบาลชุดเก่าไปแล้วไม่ได้เป็นที่พึ่งที่หวังของเราได้แล้วก็คงจะต้องหวังพึ่งรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะทำหน้าที่เพื่อจะผลักดันให้ ปัญหาของพี่น้องประชาชนหมดไปนะคะตอนนี้ก็ อยากให้ทุกๆคนนะคะได้เสนอความเห็นกันเข้ามาว่าเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวพี่อิ่มจะพาไปเดินดูนะคะว่าจุดไหนบ้างที่ อยากให้ปรับปรุงอยู่ในขณะนี้โอเคไปกันเลยค่ะ <laughs> โอเคอันนี้พี่อิ่มอยู่ในรถนะคะกำลังจะลงไปแล้วก็